ลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคำถวายสังฆทานคือ กัลยาณมิตรธนาพรพรสุขสว่าง และกัลยาณมิตรศักดิ์ชัยพีชพัฒน์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัพบุรุษ ย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำ ที่สะอาดประณีต ตามการสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่า ให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้น ที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโร มาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปะริวารานิ
สปะริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปาริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
แล้วพวกเราก็ตั้งใจรับพรพระกัน ด้วยการนำใจของเราจดที่ศูนย์กลางกาย นึกถึงบุญทุกบุญที่เราได้ทำในวันนี้ บุญที่เกิดขึ้นจากการเจริญสมาธิภาวนา บุญที่เกิดขึ้นจากการถวายสังฆทาน ให้บุญทุกบุญรวมกันเป็นดวงบุญใสบริสุทธิ์สถิตอยู่ที่ศูนย์กลางกาย แล้วเราก็จดใจนิ่งอยู่กลางดวงบุญ ดวงบุญดวงนี้จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จทุกอย่าง สิ่งที่เราต้องระลึกถึงก็คือระลึกถึงพระคุณอันไม่มีประมาณของคุณครูแม่ใหญ่ ที่ท่านได้ให้โอกาสพวกเราได้มีโอกาสได้ทำบุญกันในทุกวันนี้ ให้ท่านมีแต่ความสุขปราศจากทุกโศกโรคภัย มีแต่ความสุขเป็นนิรันดร์ ส่วนตัวเราก็จดใจนิ่งอยู่กลางดวงบุญ พร้อมกับระลึกถึงญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนทุกท่านที่เราได้รู้จัก รวมกันไว้ที่กลางดวงบุญดวงนี้ พร้อมกับตั้งความปรารถนาให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต จะทำการงานสิ่งไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ให้สำเร็จทั้งทางธรรมและทางโลก มีชีวิตที่ผาสุกและเจริญรุ่งเรืองกันตลอดไป จดใจนิ่งๆวางใจนิ่งๆที่ กลางดวงบุญดวงนี้นิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีติ ขายุโกภวสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ ขายุโกภวสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ ขายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง สัพพพุทธานุภาเว นะสัพพธัมมานุภาเว นะสัพพสังฆานุภาเว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนั นัง อานุภาเว นะจตุราสีติสหัสสธรรม ขันธานุภา เวนะปิตกาตยานุภาเว นะชินะสาวกา นุภาเว นะสัพเพ เต โรคาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัทวาสัพเพ เต ทุนนิมิตาสัพเพ เต อวมังคลาวินาสันตุอายุวันทโก ธนวัฏโก สิริวัฏโก ยสวัฏโก ภลวัฏโก วันนวัฏโก สุขวัฏโก โห ตุสัพพทาทุกขโร คายาเว ราโส กาสันตุจุปัตถวา เนกา อันตรายาปิวินาสันตุจเต ชะสาชยสิทธิทานังลาภังโส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภ คัง โห ทิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นะสัทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสั พเทวตาสัพพสังฆานุภาเว นัสทธาโส ที ภวันตุเต
สาธุ
ก็ขอเชิญทุกท่านตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามา มิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ ขอความตั้งใจขอความปรารถนาของท่านทั้งหลาย จงสำเร็จโดยเร็วพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งหลายทั้งปวงจงเต็มบริบูรณ์ จันโทปนรโสยถา ดุจจันในดิถีที่สิบห้าคือจันเพ็ญ มณิโชติระโสยถา หรือดุจดวงแก้วมณีโชติรสเทิน
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ